ครับวันนี้นะฮะมาอยู่กับ Most Best Car รถมือสองกันอีกแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้นะฮะโมสจะหยิบมาเป็นตัวอ่ารถยนต์ยอดนิยมนะฮะเป็นตัว SUV นะฮะเจ็ดที่นั่งนะฮะราคาประหยัดกระเป๋ากันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ได้เป็นตัวสเปค SUV เป็นรถยนต์ครอบครัวนะวันนี้นะโมสจะหยิบมาเป็นตัวคันนี้เลยครับตัว Chevrolet นะฮะ Trailblazer นะฮะเครื่อง สองจุดแปด Duramax ดีเซลนะฮะ โฟร์ wheel drive เป็นตัว แอล ที นะครับผมคันนี้นะฮะปี สองพันสิบสาม นะครับผมอ่ะบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยรถสวยสภาพนางฟ้าพร้อมส่งมอบนะฮะแล้วก็เรียกว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะฮะกำลังมองหาอยู่นะฮะเป็นตัว Chevrolet Trailblazer คันนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเออ เดี๋ยวผมลืมไปนิดนึงนะฮะตัวราคาหน้าร้านคันนี้นะจะเปิดมาอยู่ที่นะครับผม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแต่ว่าโมดจะขายให้ราคาพิเศษนะขายให้ราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะเพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมนะรีวิวนะฮะภายนอกภายในกับโมดกันได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันจากด้านห้องเครื่องเนี่ยเดี๋ยวโมดจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันก่อนนะสักครู่นะครับผม ก็เสียงเครื่องแบบ นุ่มนิ่มนะครับผมแล้วก็คือคันนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมเป็นตัวอ่า สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับผมแล้วก็ด้านไฟหน้าเนี่ยจะมาพร้อมกับตัวระบบไฟหน้าโปรเฟกเตอร์นะไอ้ reflector นะขออภัยครับเป็นตัวไฟหน้า reflector นะครับแล้วก็จะได้เป็นตัวสเกิร์ตนะฮะหน้าหลังกันมาด้วยนะฮะตัวเจ้าของเก่าเนี่ยจะแต่งกันมาให้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะฮะเป็นคู่หน้าออกศูนย์ก็เลยทีเดียวนะตัวกระจังหน้าตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวกระจังหน้าสีดำนะครับผมแล้วก็ตัวขอบเนี่ยจะรัดมาพร้อมกับตัวเป็นตัวโครเมียมนะฮะเงาเงานะแล้วก็จะเป็นตัวโลโก้เชฟโรเลตนะฮะตัวนี้นะฮะอ่ะแล้วก็มาต่อด้านตัวล้อก่อนได้เลยนะฮะตัวล้อเนี่ยมาพร้อมกับล้อแม็กนะฮะล้อแม็กอลลอยนะฮะขอบสิบแปดนะครับผมไม่ซ่อมไม่เบียดไม่ดุ้งนะฮะคันนี้นะฮะไร้รอยกันเลยทีเดียวรัดมาพร้อมกับตัวยาง Bridgestone นะผมแล้วก็ตัวคันนี้นะกระจกข้างนะจะเป็นตัวกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะเป็นตัวสีขาวนะแล้วก็จะได้มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัวนะแล้วก็จะตัดสีดำด้านล่างนะครับเป็นตัวไฟเบอร์นะไฟเบอร์สีดำตัวนี้นะฮะแล้วก็คันนี้นะฮะตัวที่จะเปิดนะฮะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นตัวสีขาวมุกเช่นกันนะฮะแล้วก็จะได้เป็นตัวอ่า roll bar ด้านบนนะฮะตัวนี้นะฮะอ่าติดมาจากทางศูนย์กันเลยทีเดียวนะแล้วก็ด้านฝั่งประตูฝั่งคนขับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจาก option ฝั่งคนขับกันก่อนได้เลยนะฮะอ่า ประตูนะครับผมอ่าตรงนี้จะมีตรงอ่ากระจกนะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานนะครับแล้วก็ด้านฝั่งคนขับนะผมจะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ด้วยนะครับผมคันนี้นะฮะตัวด้านในเนี่ยอ่าเดี๋ยวก่อนขึ้นด้านในนะจะได้มาเป็นตัวเบาะผ้ากำมะหยี่สี two-tone นะเป็นตัวสีขาวแล้วก็ตัดมาพร้อมกับตัวสีดำนะครับผม อ่าแล้วก็จะเป็นตัวเปิดปิดไฟนะฮะเปิดปิดไฟหน้าตัวนี้นะแล้วก็จะเป็นตัวปรับระดับไฟหน้านะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวอ่าเปิดไฟตัดหมอกนะครับผมอ่าพวงมาลัยคันนี้จะได้มาเป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะฮะแล้วก็เจ้าของเก่านี่จะใส่เป็นตัวหนังหุ้มมาให้นะครับผมตัวนี้นะฮะเป็นตัวหนังสีดำแล้วก็เดินมาพร้อมกับตัวด้ายสีแดงนะฮะแต่ว่าด้านในพวงมาลัยตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวหนังสีดำนะครับผม จะมาพร้อมกับตัวปุ่มเปิดปิด volume นะฮะเพิ่ม volume ลด volume นะฮะปรับลดเสียงนะผมแล้วก็จะเป็นตัวปุ่มรับสายวางสายนะฮะแล้วก็เป็นปุ่มปรับโหมดเปลี่ยนโหมดนะครับผมอ่าคันนี้นะฮะสำหรับตัวด้านตัวไมล์เนี่ยถือว่าไม่มากไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับผมแต่ว่ารถคันนี้นะจะเป็นรถอ่าปี สองพันสิบสาม นะครับคันนี้นะฮะแต่ว่าเป็นรถเพียงมือเดียวเท่านั้นเลยฮะที่สำคัญนะฮะแล้วก็ตัวด้านหน้าจอคันนี้จะเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับเป็นตัวเอ้ยขออภัยครับเป็นตัว ดี วี ดี นะครับผมเป็นตัว ดี วี ดี นะครับผมคันนี้นะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัว Air Manual นะฮะผมปรับมืออนาล็อกนะฮะอ่าได้มาพร้อมกับตัวรูเสียบชาร์จไฟนะฮะสองฝั่งเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวเปิดปิดแอร์ราวนะฮะเป็นตัวปุ่มเปิดปิดแอร์ราวนะครับแล้วก็ ระบบเกียร์คันนี้จะได้มาพร้อมกับเป็นตัวระบบเกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็ตัวหัวเกียร์เนี่ยจะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็หัวเกียร์ตรงนี้นะฮะจะคาดมาพร้อมกับตัวสีเงินนะฮะดูสวยเงางามดูมีสไตล์กันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็จะได้มาพร้อมกับเป็นตัวปุ่มปรับ four นะฮะเป็นตัว สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะผมสามารถเลือกปรับโหมดเปลี่ยนโหมดกันได้เลยนะสามารถเลือกใช้งานนะฮะตามสมรรถนะกันได้เลยนะฮะอ่าเมื่อกี้ลืมบอกไว้นิดนึงนะฮะจะมาพร้อมกับตัวปรับกระจกข้างไฟฟ้ากันด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะไปรับชมด้านหลังกันได้เลยนะฮะ อ่ะเบาะแถวที่สองนะสามารถพับเก็บพับขึ้นได้นะครับผมคันนี้นะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยเพดานจะเกลี้ยงมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวตะกล้องลองแพลนให้ดูทั่วคันเลยนะฮะจะได้มาพร้อมกับเป็นตัวแอร์ราวนะฮะแอร์ราวสามตอนนะฮะเบาะแถวที่สองกับแถวที่สามนะสามารถพับเก็บพับขึ้นกันได้เลยทีเดียวนะสามารถเลือกใช้งานนะฮะได้ตามอเนกประสงค์กันเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเก็บของนะฮะพับพับลงมานะแบบนี้ พับลงมานะฮะสามารถใส่ของกันได้ด้วยนะฮะใส่ของนี่คือยาวมาเลยทีเดียวนะฮะพับพับแถวที่สามแล้วก็พับแถวที่สองนะฮะเวลาจะเก็บของก็พับสามารถพับลงมากันได้นะฮะหรือว่าถ้าท่านใดนะฮะท่านใดที่ จะบรรจุผู้โดยสารเยอะๆเนี่ยเวลาไปเป็นเงินครอบครัวนะฮะสามารถพับขึ้นมาให้ผู้โดยสารนั่งก็ได้นะฮะเลือกใช้งานกันได้ตามอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ไฟหลังด้านนี้นะฮะไฟหลังนะครับผมจะมาพร้อมกับตัวเป็นตัวไฟอ่า reflector เช่นกันนะครับผมเป็นตัวอ่า Trailblazer นะคันนี้แล้วก็จะเป็นตัว Chevrolet นะ สองจุดแปด นะ Duramax ดีเซลนะเครื่องยนต์จะเป็นตัว Duramax นะครับผมอ่ะคันนี้นะฮะจะได้มาพร้อมกับเป็นตัวอ่าดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าเพิ่มความปลอดภัยนะฮะล่นระยะเวลาในการเบรกนะผมถือว่าอ่ามั่นใจมากยิ่งขึ้นกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้นะฮะอ่าด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมเบาะนี่ก็ถือว่าเกลี้ยงกันมากๆกันเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อตันอ่าตรงด้านหน้ากันก่อนเลยนะฮะด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารนะฮะ อ่ะ ฝั่งผู้โดยสารนะคอนโซลเนี่ยจะได้มาพร้อมกับเป็นตัวคอนโซลสีดำนะครับผมแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารจะแถมมาให้เป็นตัวแอร์แบ็กตัวนี้ด้วยนะครับผมสำหรับทางโรงงานจะให้มาเป็นตัวแอร์แบ็กนะถุงลมนิรภัยนะเพื่อความปลอดภัยในการโดยสารนะครับผมถือว่าความปลอดภัยนี่เป็นที่หนึ่งเลยทีเดียวนะสำหรับตัวเจ้า Trailblazer คันนี้นะฮะอ่าแล้วก็ตัวนี้นะฮะมีครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว book หนังสือนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวที่ต่อพรบต่อภาษีนะฮะทางเต็นท์เราเนี่ยคือเข้ามาทุกคันก็คือต่อต่อให้คุณลูกค้ากันอยู่แล้วนะครับผมอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับ Chevrolet Trailblazer นะท่านใดที่มองหาอยู่นะผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านเนี่ยกำลังมองหาอยู่นะเป็นตัวเจ้า Trailblazer คันนี้นะฮะติดต่อกับ Most Best Car มานะครับผมโดยตรงกันได้เลยนะฮะหรือว่านัดวันมาดูนัดวันมาจองนะครับผมกับ Most Best Car มาได้เลยนะอ่ะหรือว่าจะจองนะฮะโอนจองล็อกคันกับมดกันมากันได้เลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าท่านใดที่เห็นคันนี้แล้วชอบนะแล้วถูกใจนะฮะโอนจองล็อกคันกันมาได้เลยถ้าท่านใดที่ไม่อยากจะพลาดนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมดจะขออนุญาตนะครับผมท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็นคันนี้นะฮะหรือว่าคันอื่นๆรุ่นอื่นๆนะฮะเรามีรถยนต์ให้เลือกนะครับหลากหลายสไตล์นะฮะหลากหลายยี่ห้อกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวตะข้อตากล้องลองแพนให้ดูนะมีตั้งแต่รถยนต์ครอบครัวใหญ่ๆนะเช่น Majesty นะจะจอดอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ Fortuner นะเป็นทุกโฉมเลยทีเดียวหน้ายักษ์โฉมหน้ายักษ์นะโฉมหน้าแชมป์นะหรือว่าจะรวมไปถึงตัว New Fortuner นะฮะเรามีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัว ซี อาร์ วี เอ็ม จี หรือว่ารถยนต์อย่างเช่น Eco Car เป็นตัว City นะมดก็มี Yaris มดก็มีนะฮะมีหลากหลายยี่ห้อกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะ ถ้าท่านใดที่สนใจนะติดต่อกับ Most Best Car กันมาได้เลยนะฮะเรามีรถยนต์รวมมากสุดถึงสองร้อยคันนะรวมมากที่สุดในย่านมีนบุรีกันเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวมดจะขออนุญาตนะฮะเป็นช่องทางฝากช่องทางการติดต่อเอาไว้ก่อนนะฮะอ่ะทางแฟนเพจ Facebook หลักของมดนะฮะชื่อว่า Most Auto Best Car นะสามารถเข้าไปติดตามนะรับดูรับชมนะถ้าท่านใดที่ไม่อยากพลาดนะครับผมอัปเดตนะผมเวลารถยนต์เข้ามาใหม่ๆนะหรือว่าไปรับชมรูปรับชมภาพนะมดเป็นคนถ่ายเองฮะถ่ายภายนอกภายในนะเรียกได้ว่าสามสิบกว่ารูปเลยเดียวทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะทางแฟนเพจ Facebook หลักของมดชื่อว่า Most Auto Best Car นะครับหรือว่าจะเป็นทางช่อง YouTube นะฮะไปเลื่อนคลิปดูได้เลยนะถ้าท่านใดถูกใจนะทักมาหากับมดได้เลยนะจะมีรถยนต์ให้เลือกนะหลากหลายสไตล์หลากหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่าคันที่มดหยิบมาทุกๆคันเนี่ยถือว่าได้ว่าสภาพนางฟ้าพร้อมส่งมอบกันทุกคันเลยนะช่อง YouTube ของมดนะจะชื่อว่า Most Best Car รถมือสองครับผมหรือว่าท่านใดนะที่อยากจะมาปรึกษากับมดนะไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่อง ไฟแนนซ์นะฮะการจัดไฟแนนซ์นะครับหรือว่าจะเป็นรายละเอียดข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับตัวรถนะฮะติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะฮะมดมีทางทีมงานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะทักมาปรึกษาก่อนได้เลยนะผมทาง ไลน์ ไอ ดี นะฮะศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ นะฮะสอง เจ็ด สาม เก้า นะครับหรือว่าจะเป็นโทรเบอร์โทรศัพท์ติดต่อโดยตรงเลยนะอยากโทรโดยตรงเข้ามาหามดกันเลยก็ได้นะฮะอ่ะมดรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะสามารถโทรมาได้เลยนะฮะเป็นเบอร์เดียวกันกับไลน์เนี่ยนะฮะศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ นะฮะสอง เจ็ด สาม เก้า นะครับเช่นกันนะครับผม อ่ะแล้วสุดท้ายนี้นะฮะท่านใดที่อยู่มาถึงตอนนี้นะฮะมดฝากหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe กันไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถยนต์ข้อมูลคันใหม่ๆเวลาที่มีเข้ามานะฮะอ่าหรือว่าอ่าเป็นตัวอ่าเวลารถยนต์เข้ามาใหม่ๆนะหรือว่าอ่าเกี่ยวกับเวลา subscribe แล้วเนี่ยกดเป็นตัวกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยก็ได้นะฮะเวลามดลงคลิปใหม่ๆเนี่ยมดลงคลิปกันทุกวันกันเลยทีเดียวนะจะได้ไม่พลาดนะเวลามดลงคลิปกันใหม่ๆจะได้รีบเข้ามาดูกับมดนะครับอ่ะและสุดท้ายนี้นะครับผมท้ายสุดนะฮะมดยังมีบริการนะครบทุกวงจรกันเลยทีเดียวนะเป็นว่าบริการรับซื้อขายเทิร์นนะฮะรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อกันเลยนะเลยทีเดียวนะผมอ่ะเรียกได้ว่าครบทุกวงจรกันเลยทีเดียวนะใครมีนะเป็นรถยนต์เก่าๆนะฮะสามารถนำมาแลกนำมาขายนำมาเทิร์นกับมดกันได้เลยนะฮะอ่ะยังไงวันนี้นะฮะมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะฮะในการพิจารณานะฮะสำหรับเจ้าตัว Chevrolet Trailblazer คันนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผม